สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง iPhone สิบสาม นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ว่ามันมีอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวผมขอแกะนะครับ ผมสั่งเป็นความจุนะครับ สองห้าหก ครับ ก็คือเป็น iPhone สิบสาม นะครับ สีดำครับ ผมชอบครับ เพราะว่ามันอันเล็กดีครับ ผมเอามาถ่ายวิดีโอนะครับ ผมเครื่องนี้ ราคามันประมาณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ นี่นะครับ ในปีนี้ผมว่ามันก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมเอามาถ่ายงานวิดีโอนะครับผม มันพกพาสะดวกแล้วก็ผมเอามาตัดต่อใน LumaFusion ครับ ผมเลยเลือก iPhone นะครับผม เพราะว่าถ่ายเสร็จผมก็ตัดต่อเลยครับผม นี่ นี่เลยครับ สีผม อันนี้คือสีดำนะครับผม นี่ ให้ดูใกล้ๆครับ แต่ผมเร่งไฟแป๊บนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ แกะแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับผม นี่ครับ อุปกรณ์นะครับผม ก็ตามนี้เลย ไม่มีอะไรครับ มีแต่ที่ชาร์จนะครับผมให้มา แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ นี่เลยครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะขอใส่ซิมเลยนะครับ การใส่ซิมนะครับของ iPhone ก็เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็เป็นนาโนซิมนะครับผม ซิมหนึ่ง ก็สามารถเอาซิมมาใส่ได้เลยครับ นี่ผมก็จะเอาซิมใส่นะครับ แล้วก็ถอดออกจากตรงนี้เลย นี่ครับ รอย ก็ที่ใส่ซิมมันอยู่ด้านข้างนะครับผม นี่ วิธีการดูเครื่องใหม่ๆครับ แล้วก็เช็คว่ามีรอยมีอะไรไหม แล้วก็ลองเอาไฟฉายส่องดูนะครับผม ถ้ามีรอยแล้วก็หน้าจอมีจอเด้งจอไบอะไร แล้วก็สามารถเคลมได้นะครับผม เคลมก็คือเคลมที่ iCare นะครับผม ถ้าซื้อผ่านพวกโอเปอเรเตอร์ต่างๆ ถ้าเราออกจากร้านแล้วคือหมดประกันร้านไม่มีนะครับ ก็คือสามารถส่งซ่อมใน iCare หรือว่าศูนย์ Apple ได้เลยครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เราก็ลองเช็คเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องมันมีรอยมีอะไรไหม ลองเช็คดูนะครับ มีฝุ่นมีอะไรไหมตัวเลนส์กล้องนะครับผม แล้วก็ลองเช็คดูนะครับผม ไม่มีแล้วก็โอเค แล้วก็ทำการ แกะตรงนี้นะครับผม นี่ เพื่อเช็คหน้าจอเลยครับ เปิดเครื่อง นี่ Apple แล้วกดค้างนะครับ แต่ตอนปิดแล้วก็กดปุ่ม power กับปุ่มบวกหรือลบนี่แหละครับผมค้างไว้ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ ลอกเสร็จ แล้วก็เก็บซิมรอระหว่างเครื่องมันเปิดนะครับผม เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรมากครับในการตั้งค่าครับ ในการตั้งค่าถ้าเราไม่สมัครเราก็สามารถสมัครได้นะครับผม Apple ไอ ดี นะครับ นี่เรียบร้อยครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทย นี่ แล้วก็เช็คหน้าจอครับว่ามีจุดเด่นจุดใบไหม เช็คกล้องเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ผมก็เลือกเป็นภาษาไทย ครับ ใส่ซิมได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค จอก่อนนะครับ นี่ครับ จอปกติครับผม ไม่มีอะไร แล้วก็เช็คดีนะครับ เช็คจอ มีจอเด้งจอไป มีจุดมีอะไรไหม จอมีเม็ดสีอะไรต่างๆ นี่เป็นวิธีนะครับที่ผมสอนนะครับ ในการเช็คนะครับว่ามันเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมขอใช้เซลล่าเลยครับผมในการกดนะครับ แล้วผมก็จะสอนวิธีการเช็คเครื่องนะครับ ว่าเบื้องต้นเราเช็คยังไงบ้างนะครับผม เช็คพวก Wi-Fi เช็คพวกกล้องหน้ากล้องหลัง เช็คพวกเสียง เช็คพวกระบบสั่นนะครับผม แล้วก็เช็คตัว ตัวปุ่มกดว่าปุ่มกดมันสั่นไหม มันใช้งานได้ไหม แล้วก็ไมค์ครับผม แล้วก็ พวกเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ แล้วก็ลองเช็คดูนะครับผม อันนี้คือการ ใช้งานนะครับ ภายหลัง ใช่ ผมว่าเครื่องมันน้ำหนักมันพอดีนะครับผม body มันสวยดีครับ ผมชอบ นี่ผมไม่ถ่ายโอนนะครับ นี่ผมยังไม่มี ผมไม่ใช้นะครับผม เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเราไม่มี Apple ไอ ดี นะครับ วิธีการสมัครสมัยนี้ก็โคตรง่ายเลยครับ นี่ เรียบร้อย กดแบบผมก็ได้ครับผม ไม่มีอะไรมาก นี่ เรียบร้อยครับ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับ แอปมันก็จะดาวน์โหลดนะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับผม แล้วก็มาลองเช็คดูนะครับ ว่ากล้องเป็นไงบ้างครับผม นี่มันจะถ้า สิบสาม Pro Max ครับ มันจะมีโหมดภาพยนตร์นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็สามารถกล้องหน้ากล้องหลัง ก็ลองเช็ค Ultra Wide นี่ แล้วก็ลองเช็คกล้องหน้าครับผม นี่ปกติ แล้วก็ลองเช็คตัว นี่ครับ ลองเช็คเสียงนะครับ เครื่องมือวัด แล้วก็ลองเช็คดูครับ วัดได้ไหม โอเค เรียบร้อย นี่ แล้วก็มาลองเช็คเสียงครับผม นี่ ลองเช็คลำโพงครับ ลำโพงมันอยู่ล่างบนนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ มาลองเช็คตัวบันทึกเสียงครับ กำลังโหลดอยู่ครับ แล้วก็ลองโทรดูครับ โอเคครับ โทรได้ ถือว่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลอง นี่ครับเครื่องบันทึกเสียง แล้วก็ลองโหลดครับหนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสาม test นี่ โทรออกเพื่อเช็คเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ สองสาม test หนึ่งสองเรียบร้อยครับ แล้วก็ลองโทรออก เช็คเซ็นเซอร์ครับผม นี่โอเคเซ็นเซอร์ใช้งานได้ครับผม ถือว่าปกติครับ ก็ประมาณนี้ครับ เช็คเสียงเช็คอะไรต่างๆครับผมก็โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแกะกล่องแล้วก็เช็คเครื่องแบบสั้นๆนะครับ ในตัว iPhone สามารถใช้กับ iPad iPhone หรือว่าตัวแท็บเล็ตทุกยี่ห้อครับ สามารถเช็คแบบนี้ได้ แล้วก็เช็คจอครับก็เข้าไป Google ครับว่าเช็คเม็ดพิกเซลเช็คอะไรก็สามารถใช้ Google ในการตรวจสอบสีได้ครับว่าเปิดสีแดงสีฟ้าครับผมก็มันมีเม็ดสีผิดปกติไหมสำหรับวันนี้ผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง PrePlay นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ